Rezshot พาไปดู หงส์ฟิตเปี๊ยะบุกถิ่นบอร์นมัธ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกกลับมาอีกครั้งกับนัดที่ 21 ของฤดูกาลลิเวอร์พูลที่ได้พักมาเต็มๆ จะบุกไปเยือนทีมฟอร์มแรงอย่างบอร์นมัธ ซึ่งจะเตะกันคืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่ง Head to Head 3 นัดหลังสุด ถ้านับผลงานซีซั่นนี้เราทำได้ดีกว่า แต่ก็อย่าประมาท เพราะปีก่อนช่วงที่ลิเวอร์พูลฟอร์มฮอตก็เคยมาพลิกล็อกพ่ายที่ไวทาลิตี้แห่งนี้มาแล้ว ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกัน เริ่มจากบอร์นมัธเจ้าบ้าน มีปัญหาช่วยใช้งานนักเตะถึง 7 ราย ประกอบด้วยรอยเคลลี่ มาโกสเซเนซี มิลอสเกเกส ไลอันเฟเดริก ไทเลอร์อดัม ดังโกออตตาล่า และตัวแสบอย่างอองตวนเซเมนโย ฝั่งลิเวอร์พูลของเราแม้ตัวเจ็บเก่าๆ จะยังไม่มีใครพร้อมสำหรับเกมนี้ แต่ข่าวดีคือ 3 ฟูลแบ็กอย่างเทนอาโน แอนดี้โรเบิร์ตสัน และคอตาซิมิคาร์ดรวมถึงพ่อรูปหล่ออย่างดอมโซบอสไลจะกลับมาซ้อมได้ปลายเดือนนี้ มีลุ้นดวลบิ๊กแมตช์ที่จะเจอเชลซี ส่วนคนอื่นๆ อย่างเตียโก้คันตาล่า สเตฟานไบเซติช เบนโดก เชลมาติบ พวกนี้เฝ้าลงหมอต่ออีกพักใหญ่ๆ ด้านตัวทีมชาติไม่ว่าจะโมซาลาหรือวาตารุเอนโด เพิ่งจะแพ้มาทั้งคู่ทำให้ไม่แน่หากผลงานยังย่ำแย่แบบนี้เราอาจจะได้พวกเขาคืนมาเร็วกว่าที่คิด คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง บอร์นมัธของอันโดนี อีลาโอล่า มาในแผน 4-2-3-1 เนโต้เป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟเชแม็กซ์แอรอน อิเลียซาบันยี คริสเมฟแฮม และอดัมสมิธ เลวิสคุกกับไลอันคริสตี้เป็นคู่กลาง โดยมีมาคัสทาเวเนีย จัสตินไคเวิร์ด และฟิลิปบิลลิงสร้างสรรค์โอกาสให้ดอมโซลันกี้ล่าตาข่ายทีมเก่า ฝั่งลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปป์มาในระบบเก่ง 4-3-3 อาริสันเบเกอร์เฝ้าเสา เฟอร์กิลฟานไดยืนเซนเตอร์คู่อีบูโกนาเต้ขนาบข้างด้วยแบ็กสองฝั่งอย่างคอนเนอร์แบดลีย์และโจโกเมส แผงมิดฟิลด์ 3 คนประกอบด้วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ฮาวิเอเลียตและเคอร์ติสโจน ลุยดีอาส ดาวินนูนเยส และบนปีกตัวยิง โดยมีเดียโก้โชตาปั้นเกมในตำแหน่ง false nine ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด นี่คือนัดสำคัญที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับลิเวอร์พูลว่าจะสานต่อผลงานที่ดีก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า หลังได้พักมาเต็มๆก็จริง แต่การล้างสนามไปนานถึง 9 วัน ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับทีมที่กำลังฟอร์มขึ้นหม้อ รูปเกมคิดว่าพอเจอกันมาในฤดูกาลนี้ถึง 2 นัดลิเวอร์พูลคงเล่นแบบมีสติ ค่อยๆนวด ไม่ผลีผลาม พอรู้แล้วว่ากับบอร์นมัธเราใช้โอกาสเปลืองไม่ได้ และการพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ให้กับความคมของเจ้าบ้าน แต่สุดท้ายเชื่อว่าด้วยความกระหายในชัยชนะที่มีมากกว่าลิเวอร์พูลจะเฉือนวิวได้1-0 และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ